The Day Before ชื่อนี้หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ หากคุณไม่ใช่คนเล่นเกมหรือว่าติดตามข่าวสารวงการเกมมาเป็นปีๆ ซึ่งเมื่อไม่นานนี้เกม เอ็ม เอ็ม โอ Shooting ในโลกซอมบี้อย่าง The Day Before เนี่ยก็ได้ประกาศปิดตัวลงอย่างถาวรนะครับ ท่ามกลางเสียงบ่นของผู้เล่น และความผิดหวังที่ไม่ได้ไปต่อ อะไรที่ทำให้เกมที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจับตามอง ก่อนจะกลายมาเป็นเกมสเปคต่ำจนปิดตัวลงได้ขนาดนี้ เรามาคุยกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory และนี่ก็คือ The Day Before เกมล่มแห่งปี จากจุดพีคสู่การปิดตัวอย่างสมบูรณ์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทางผู้พัฒนา Fntastic ได้มีการเปิดตัวอย่างเกมที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งจะเป็นเกมที่คุณเนี่ยสามารถสวมบทบาทในโลกล่มสลายที่มีแต่ซอมบี้ และผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เราก็ไม่รู้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมิตรหรือว่าศัตรูกันแน่ โดยมันเนี่ยจะคล้ายกับเกม Infestation เกมเอาชีวิตรอดในวันที่เชื้อไวรัสระบาด และต้องหาน้ำ อาหาร รวมถึงอาวุธในการฝ่าฟันศัตรู เพื่อเอาตัวรอดไปให้ได้ครับเพียงแต่ความต่างของเกม The Day Before นั้น ในวันที่เปิดตัวเนี่ยจะอยู่ตรงที่กราฟิกที่สวยงาม และ engine ที่กำลังถูกยกระดับในขณะนั้น ก็พูดกันตรงๆนะครับว่ามันก็ไม่แปลกอะไรนะฮะที่ผู้เล่นหลายคนเนี่ยจะคาดหวังให้เกมนี้เนี่ยออกมาเร็วๆ จนถึงขั้นที่เกมนี้เนี่ยกลายเป็นเกมที่หลายคนกด wishlist หรือเกมที่อยากเล่นในอนาคตมากที่สุดเกมหนึ่งบน Steam เลยในขณะนั้นนะครับ แต่ทว่าความสนุกเนี่ยมันอยู่หลังจากนี้ต่างหาก ในเมื่อทางทีมผู้พัฒนาได้สร้างมาตรฐานเกมในด้านกราฟิกที่สวยงามและสมจริงขนาดนี้ มีหรือที่ทางสื่ออื่นๆเนี่ยจะไม่จับตาหรือจับผิดเกม The Day Before บางสื่อนี่ถึงขั้นบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับทีมผู้พัฒนาอย่าง Fntastic เนื่องจากในปี สองพันสิบแปด พวกเขาได้ปล่อยเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Dead Dozen เกมยิงเอาตัวรอดจากอสุรกายสัตว์ประหลาดที่พอเมื่อปล่อยออกมาเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบหลายครั้ง ถึงเรื่องบั๊กและระบบการเล่นที่ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ จน patch สุดท้ายที่ถูกแก้เนี่ยก็เพียงแค่ สาม เดือนหลังจากที่ปล่อยเกมเท่านั้น ก่อนที่จะไม่มีความคืบหน้าใดๆของเกมนี้อีกเลย ซึ่งทางสื่ออื่นๆเนี่ยก็มองว่านี่ขนาดเกมสเกลเล็กขนาดนี้ยังรับผิดชอบแทบไม่ได้ แล้วเกมสเกลใหญ่แบบ Open World จะรับผิดชอบไหวหรอ แน่นอนครับ เพื่อที่ต้องการจะลบคำสบประมาท Fntastic เนี่ยก็ได้ปล่อยข้อมูลระบบการเล่นออกมาให้ดู และประกาศวางขายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องประกาศเลื่อนอยู่หลายครั้ง จนในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพัน ยี่สิบสอง ทาง Fntastic เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศว่าจะเลื่อนการวางจำหน่ายไปเป็นวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม แทนครับ โดยให้เหตุผลว่าเขาจะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้าสู่ Engine ใหม่ เป็น Unreal Engine ไฟว์ เพื่อทำให้เกมเนี่ยมีความสวยงาม และสมจริงมากขึ้นครับ แต่จนแล้วจนรอดนะฮะ พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังไม่มีการปล่อยตัวอย่าง gameplay ออกมาแต่อย่างใด จนครั้งล่าสุดก็คือวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราเนี่ยเพิ่งได้เล่นกันนั่นแหละครับ เกมเนี่ยได้เปิดตัวลงขายในเวอร์ชัน Early Access หรือสามารถเล่นในระหว่างเกมพัฒนาได้ ซึ่งนี่เองเนี่ยก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์แฉ และถูกตราหน้าว่าเป็นเกมที่ห่วยแตกที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะหลังจากที่เกมเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปทดลองได้แล้ว พวกเขาก็ได้เจอกับบั๊กมากมาย และเนื้อหาที่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แถม asset ในการสร้างเกมเนี่ยก็ไปซื้อมาแปะเอาแบบหน้าด้านๆ ทางที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกกับพวกเราว่า เขาเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจในการผลิตเกมนี้นะฮะ ออกมาอย่างประณีตที่สุดในระยะเวลาตั้ง ห้า ปี แต่สิ่งที่ผู้เล่นได้รับเนี่ยกลับกลายเป็นเกมลดสเปคลงเรื่อยๆ ทั้งกระตุก หน่วง หลุด จนในที่สุดเนี่ยก็กากถึงขั้นไม่อยากเล่นอีกเลยครับ ไหนจะเรื่องที่คนอื่นๆเนี่ยจับผิดเกมนี้อีกว่า ไปลอกดีไซน์และฟอนต์ของเกมอื่นๆมาอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Spider-Man The Last of Us Tom Clancy The Division หรือไม่ก็เกม Red Dead Redemption ทู
Each weapon boasts unique characteristics, as well as realistic reload and recoil mechanics.
Weapon has unique characteristics, with realistic reload and recoil.
Welcome to the next generation of post-apocalyptic M M O open-world survival games like never before.
Welcome to the next generation of open world adventure.
Immerse yourself in The Day Before.
Immerse yourself in Cyberpunk twenty seventy-seven.
ซึ่งถ้าอ้างว่าเอามาเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะฟอนต์ The Last of Us เนี่ยก็แทบจะเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลย แถมไม่นานมานี้เนี่ยทีมงานก็ได้ออกมาแฉเกมนี้อีกว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำให้เป็นรูปแบบนี้อยู่แล้ว และตัวอย่างเกมเนี่ยก็ดูเหมือนจะก๊อปเข้ามาด้วย เพียงแต่ทำให้ภาพเนี่ยมันสวยกว่านิดหน่อยเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ หลังจากที่ The Day Before ลงวางจำหน่ายใน Steam ไปได้ ห้า วัน Fntastic เนี่ยก็ประกาศปิดเกม ปิดสตูดิโอ และปิดช่องทางหนีหายไปซะดื้อๆเลย โดยจำนวนเงินที่หลายคนเนี่ยซื้อไปกว่า สิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ทางสตูดิโอเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกับทุกคนว่า เราไม่มีทุนในการพัฒนาเกมนี้ต่อ และจำเป็นจะต้องถูกถอดออกจากร้านค้า Steam ยกเลิกการจำหน่ายเกมอย่างไม่มีกำหนด พูดง่ายๆก็คือ พวกเขาเนี่ยเกิดปัญหาทางด้านการเงินภายในบริษัท จนทำให้ไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ครับ ซึ่งประโยคนี้เองเนี่ยก็ทำให้ผู้เล่นมากมายเนี่ยสงสัยว่าทำไมไม่เอาเงินไปพัฒนาเกมนี้ต่อ หรือแก้ไขระบบให้มันดี เพราะการปิดหนีแบบนี้เนี่ยมันก็คือการชิ่งเงินไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายนะครับทาง Fntastic เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศว่าผู้เล่นที่เล่นเกมนี้ไปได้ สอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ยังสามารถ refund เงินคืนได้เช่นเดิม แต่น่าจะอยู่ในช่วงต้นปีหน้านะท่ามกลางเสียงกลด่าของผู้เล่นมากมาย ที่ทำเกมออกมาไม่ตรงปกและชุ่ยมากๆ ตลอดระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นรูปแบบเกมแบบนี้ซะด้วยซ้ำทำให้ผมเนี่ยคิดว่า The Day Before เนี่ยน่าจะเป็นเกมล่มแห่งปี สองพันยี่สิบสาม โดยสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับ แถมเรื่องราวมหากาพย์ของเกมนี้เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าสนุกกว่าเนื้อเรื่องในเกมซะอีกด้วย โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวหรือมหากาพย์ดราม่าโดยคร่าวๆนะครับของเกม The Day Before ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ